สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีท่านหนึ่งนะครับจะเข้ามาปรึกษาอาจารย์เจี๊ยบนะครับก็คือจะมาจ่ายค่าที่ปรึกษาให้นะครับก็มาถามอยู่ด้วยกันหลายข้อเลย มีข้อหนึ่งนะครับที่เขาถามเขาถามอย่างนี้ครับแบบภงดห้าสิบในวงเล็บรายได้ ไม่ตรงกับแบบภงดสามสิบคิดว่าน่าจะเป็นไม่ตรงกับแบบภพสามสิบนะครับแบบนี้ถูกต้องไหมครับอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบต้องอธิบายหน่อยว่าภงดห้าสิบกับภพสามสิบมันเป็นยังไงต่างกันยังไง
ค่ะ คือภพสามสิบเนี่ยนะคะ ก็คือแบบที่แสดงการเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม
ครับ
ที่จะต้องนำส่งให้กับกรมสรรพากรทุกเดือน นั่นหมายความว่า หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือนก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ฉบับโดยปกตินะคะ
ครับ
ค่ะ ส่วนแบบภงดห้าสิบนะคะ ก็คือแบบที่แสดงถึงรายได้ของเราประจำปีว่าใน หนึ่ง ปีเนี่ยเรามีรายได้เท่าไหร่
อืม
ฉะนั้นเนี่ยหากเราเอาแบบภพสามสิบมาเฉพาะช่องรายได้มาบวกกัน สิบสอง เดือน
อืม
นะคะ สิบสอง เดือนได้เท่าไหร่ตั้งไว้ มันก็ควรที่จะเท่ากับภงดห้าสิบที่เป็นรายได้เราอะทั้งปีใช่ไหมคะ
ทั้งปีอืม
มันควรจะเท่ากัน แต่มันก็มีในบางครั้งค่ะที่ไม่เท่ากัน
อืม เพราะ
ก็เป็นไปได้ เกิดจากการที่บางเรื่องเนี่ยนะคะ
อืม
กรมสรรพากรบอกว่าได้รับเงินมาต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว
อืม
เราเนี่ยยังไม่ต้องรับรู้เป็นรายได้ หมายความว่าเคสเนี้ยเรารับเงินมาก่อน มันคือรายได้รับล่วงหน้านะคะ งานเรายังไม่ได้ไปทำเลย แต่ว่าเรารับเงินมาแล้วเราต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม ครับ
ค่ะ หรือในบางครั้งนะคะ บางเกณฑ์เนี่ยเราไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่เราบันทึกเป็นรายได้ของเรา
อ่าสรรพากรเขาก็มีเกณฑ์อยู่นะว่า
ใช่ค่ะ
รายได้บางประเภทไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มดังนั้น มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีรายได้เยอะกว่าแบบภพสามสิบ
ใช่ค่ะ บางทีภงดห้าสิบรายได้สูงกว่าแบบภพสามสิบบวกกัน สิบสอง เดือน
อืม
ในบางครั้งนะคะภพสามสิบบวกกัน สิบสอง เดือนเนี่ยได้มากกว่าแบบภงดห้าสิบที่เป็นรายได้ประจำปีเราเป็นไปได้
อืม เป็นไปได้ทั้งสองอย่าง
ใช่ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องหาความแตกต่างเมื่อไหร่ก็ตามที่ภพสามสิบไม่เท่ากับภงดห้าสิบหาความแตกต่างออกมานะคะว่าในส่วนที่แตกต่างกันเป็นมูลค่าเงินเท่าไหร่ และมูลค่าเงินที่แตกต่างนี้เกิดจากสาเหตุอะไร
อืม
ถูกต้องหรือไม่ ซึ่งส่วนใหญ่คนที่จะหาความแตกต่างตรงนี้ก็คือนักบัญชีนั่นเองค่ะ
อืม
นักบัญชีจะต้องทราบในช่วงของการปิดบัญชีสิ้นปีมานะคะว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่ ถ้าแตกต่างแตกต่างเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วสาเหตุที่เกิดความแตกต่างนั้นถูกต้องแล้วหรือไม่ ถ้ายังไม่ถูกต้องก็กลับไปยื่นเสียภาษีให้ถูกต้องค่ะ
โอเค